MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ วี ไอ พี Server ไอ ดี Pass ใน rate สี่ถึงเก้า และบริการ gift อื่นอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนอ้ายมาวิน ตอนนี้โลกพ่อมดกำลังเกิดสงครามอันยิ่งใหญ่ระหว่างพ่อมดและแม่มดชิบหายแล้วทุกคน
เดี๋ยวฉัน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 ว่าฉันจะฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะตอนนี้พ่อมันกับแม่มดเอาทะเลาะกันใหญ่แล้ว
ตอนนี้นะครับมีอัปเดตปืนเข้ามานะครับผมก็เกิดสงครามระหว่างพ่อมดกับแม่มดกันยิงกันแหลกเลยนะครับในเมืองนะทุกคนอ่าดูดินี่นะฮะดูดิหูบินยิงกันเลยนะครับอันนี้เป็นแม่มดนะครับผมอ่าก็สำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่าปืนได้ยังไงนะดูดิอ่ะก็นะครับวิธีได้ปืนนะครับหลายๆคนอ่ะมันจะให้มาเองเลยนะครับเนื่องจากเป็นผู้เล่นเก่าใช่ไหมผู้เล่นเก่าก็เลเวลเยอะเขาจะให้ปืนมาเลยเว้ยทุกคนอ่าก็มันจะมีเลเวลเข้ามานะทุกคนสำหรับคนที่เลเวลไม่ถึงก็ยังไม่ได้ปืนนะครับผมคิดว่านะผู้เล่นเก่าอ่ะจะได้ปืนมาเลยนะทุกคนอ่าเพราะว่ายิ่งเรามีความรู้ทางด้านเวทมนต์เยอะนะครับมันก็จะเลเวลเยอะนะครับเขาก็ให้ปืนเรามานะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อ่ะก็ไม่ต้องสงสัยนะทำไมไม่ได้ปืนแบบคนอื่นเขานะครับก็แนะนำให้ไปเก็บเลเวลนะทุกคนอ่าเลเวลเก็บยังไงใช่ไหมทุกคนนี่นะฮะก็ให้เข้าไปที่สมุดทางด้านซ้ายนี่นะครับแล้วก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะนี่นะมันจะมี rank level ด้วยนะทุกคนตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบนะครับอ่าความรู้ทางด้านเวทมนต์เราตอนนี้มียี่สิบเลเวลนะเดี๋ยวเราไปดูคนในเซิร์ฟกันนะครับมีเท่าไหร่บ้างก็จะมีเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะเห็นเนี่ยสิบหก สิบสี่เนี่ยเนี่ยสิบเก้าอะไรเนี่ยส่วนมากจะได้ปืนกันหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะครับที่ไม่ได้ปืนนะอ่าก็วิธีได้ปืนอ่ะใครที่ไม่ได้จริงๆอ่ะก็เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับก็แนะนำให้ไปทำ quest อันนี้นะฮะอุปกรณ์เนี่ยหาให้หมดเลยอุปกรณ์อ่ะนะครับมันจะ level up นะครับหาอุปกรณ์มาให้ครบนะครับแล้วก็เออปรุงน้ำยานะครับมันจะมีอันนี้นะครับเห็นปะอันแรกนะครับไอ spell อะไรเนี่ยให้ปรุงน้ำยาพวกเออปรุงไปมั่วๆก่อนก็ได้นะครับใส่ไปทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็กินดูนะครับมันจะได้เลเวลเพิ่มนะครับอ่าก็ตอนนี้เราเลเวลยี่สิบนะทุกคนอ่าวิธีได้ปืนก็ประมาณนี้นะเนี่ยมันจะเขียนว่าวิธีได้ปืนอ่ะต้องเลเวลเก้านะทุกคนเนี่ยทุกคนมันจะขึ้นตรงนี้นะครับเห็นป่ะเลเวลเก้าเนี่ยมันจะเขียนว่ากันตรงเนี้ยเห็นป่ะเป็นส่วนผสมกันเนี่ยก็คือปืนนะครับอ่า level reward ก็คืออะไรใช่ไหมก็คือเลเวลที่เราจะได้รับถ้าเราเลเวลถึงเท่าไหร่อ่ะเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับอ่าทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเราเลเวลยี่สิบนะครับผมก็เราจะเวลยี่สิบสองเราจะได้น้ำยาปลาอ่าประมาณนี้นะครับผมเอ่อที่อัปเดตเข้ามานะวิธีได้ปืนก็ประมาณนี้นะทุกคนต้องเลเวลเก้าขึ้นไปนะครับในสมุดเมื่อกี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับผมสงครามที่เกิดขึ้นกับพ่อมดและแม่มดเนี่ยมันปะทุดุเดือดมากเลยนะทุกคนดูดิทุกคนน่ะถือปืนมายิงกันแล้วนะครับในเซิร์ฟมาวินมาวินแกพร้อมที่จะไปรบกับเราไหมมาวิน
ฉัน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 พร้อมแล้วล่ะแต่ฉันกลัวมากเลยนะอ้าวแม่มดกับพ่อมดนี่ทะเลาะกันเดือดมาก
โอ้มาวินนี่คือแบบอืมเอาเลยฮะมาวินกลัวนะครับเดี๋ยวเราลองผสมปืนกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปยิงกันดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเออเดี๋ยวเราจะผสมปืนให้มาวินก่อนละกันนะครับผมจะเอาปืนแล้วก็เออเอาอะไรเดียปืนแล้วก็รังผึ้งไหมปืนแล้วก็เออรังผึ้งละกันทุกคนให้มาวินเป็นปืนผึ้งได้ไหมโอ้นี่ได้ด้วยทุกคนอ่าให้มาวินกินเลยนะครับนี่มาวินพร้อมรบอ่าเดี๋ยวเราทำปืนของเราด้วยนะทุกคนปืนของเราใช่ไหมแล้วก็ปืนนะครับแล้วก็เอาเป็นพริกละกันทุกคนนะน่าจะเป็นปืนอะไรปืนไฟปะโอเคทุกคนอู้นี่ไง มีผึ้งที่ไหนมายิงเราไม่รู้ทุกคนอ่าเอาเลยครับผมกับมาวินนี้อุ้ย เฮ้ยอะไรอะโดนลองยิงดูนะครับนี่นะครับเขาจะโดน damage เราเห็นปะเราทำ damage กับเขานะครับเป็น damage ไฟนะทุกคนยิงกันแหลกเลยนะฮะอืมเรียบร้อยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเรายิงได้ทุกคนเลยนะครับทุกคนที่มีปืนนะทุกคนอ่ามันก็คล้ายๆนวมอ่ะใครที่ใส่ปืนอ่ะเราก็สามารถยิงได้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ถือปืนเราก็ยิงไม่ได้นะครับอ่าก็มันจะไม่เล่นมั่วมากนะครับตอนนี้ก็เกิดสงครามกันขึ้นแบบเต็มรูปแบบมาวินเอาเลยมาวิน <laughs> จะได้ยินเสียงยิงนะครับยิงกระจายเลยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราโดนอะไรอ่ะอุ้ยใครรอบทำร้ายเราทุกคน เอออยู่ๆก็ไฟขึ้นอุ้ยนี่ไงนี่นี่โอ้โดนรังผึ้งยิงมาวินจัดเลยมาวินอ้าวว้าว นี่นะครับผมเราก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเออเราตายไปแล้วทุกคนก็เราสามารถปรุงปืนอะไรก็ได้นะครับที่มันแรงๆนะครับเดี๋ยวเราลองเอาปืนน้ำแข็งไหมนี่นะครับก็ปืนน้ำแข็งก็ได้นะครับแล้วลองผสมไปมั่วๆดูนะปืนน้ำแข็งปืนรังผึ้งนะครับแล้วก็ปืนระเบิดนะครับอ่าเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับปืนเรานะครับโอเคทุกคนกินไปเลยอ่าตอนนี้มันเกิดสงครามขึ้นแบบเต็มรูปแบบหุ้ยมันผสมผสานกันระหว่างน้ำแข็งกับรังผึ้งนะทุกคนอ่าแล้วก็มีระเบิดอะไรตรงนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเกิดสงครามที่แบบวุ่นวายมากนะครับในโลกพ่อมดก็เริ่มวุ่นวายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ นะครับหลังจากที่มีปืนเข้ามานะครับตอนนี้ทุกคนก็เอ่อกำลังทำสงครามกันแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับแบบไม่สนแล้วนะครับใครเป็นพ่อมดแม่มดนี่คือฆ่ากระจายอุ้ยถ้าเราเข้ามาเขตนี้ทำไมเราโดนเออเราโดนไฟไม่รู้ทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมเราเดินมาเขตนี้เราโดนไฟนะครับอ่าอันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับคือเราเข้ามาปุ๊บโดนปั๊บโอเคโอเคไม่ติดไฟแล้วนะครับอาจจะมีใครมาลอบทำร้ายเราหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นใครที่ถือปืนเลยนะครับอืมโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราลองเอ่อผสมปืนแล้วก็ระเบิดกันดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะอ่าเอาแบบแค่ระเบิดอะมันน่าจะแรงหรือเปล่าโอเคกินเลย หุยทุกคนอะไรอะเฮ้ยตรงนี้อะไรหรอ มีแสงอะไรขึ้นมาหุยดูดิเขาโดนน้ำแข็งด้วยนะครับ หุยผมว่าอุ้ยอันนี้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 มันเป็นที่ระบบนะทุกคนนี่ครับเราโดนแช่แข็งเว้ยทุกคนอ่าผมว่าในโลกพ่อมดเนี่ยตอนนี้มันปั่นป่วนมากเลยเห็นป่ะทุกคนมันเกิดแบบว่าปรากฏการณ์อะไรแปลกๆขึ้นมาเห็นป่ะดูดิมีน้ำแข็งขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็แช่แข็งเออทุกคนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองเอาปืนระเบิดเราไปดูนะทุกคนดูดิปืนระเบิดเรากินแล้วเราได้เป็นหนังกระติก <laughs> โคตรน่ารักเลยทุกคนเดี๋ยวเราลองยิงดูไหมว่าหนังกระติกมันจะเป็นยังไงนะทุกคนเฮ้ยเจ๋งว่ะดูดูยิงหนังกระติกไปโอ้นี่ไงอุ้ยตัวเราเด้งด้วยนี่ครับเนี่ยจะเป็นระเบิดอย่างนี้อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเราลองยิงคนที่มีปืนนี่คนไหนมีปืนปะ ไม่มีอ่ะนอกจากมาวินว้าวตอนนี้เรากับมาวินคุมเซิร์ฟนะครับเอาเด้ยิงปืนไปเลยปิ้ว <laughs> เนี่ยมันจะยิงระเบิดทุกคนนี่ครับอ่าอุ้ยปืนนี้น่าจะดีนะครับเป็นปืนหนังกระติกเนี่ยเนี่ยมีคนหนังถือหนังกระติกตรงนี้ด้วยยิงก็ไปแล้ว ยิงเลยยิงว้ายทำไมเราตายเองโอ้ยให้ตายเถอะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยปืนนี้เท่ปืนนี้เจ๋งนะครับอ่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกพ่อมดกันแน่ครับตอนนี้โอ้ยโอ้โดนน้ำแข็งแล้วโอ้ยิงระเบิดไปเลยทำไมโดนน้ำแข็งแช่โอ้โหโดนสะเก็ดระเบิดของตัวเองนะครับไอ้ตัวแช่แข็งเฮ้ยมาวินหายไปไหนอะ อ้าวมาวินหายมาวินตายไปแล้วนู่น มาวินไปเดินอะไรตรงนู้นไม่รู้ อ่ะทุกคนก็การอัปเดตปืนก็ประมาณนี้นะครับมันสามารถฆ่ากันเองได้เลยนะครับใครที่มีปืนนะทุกคนก็คล้ายๆว่าโลกพ่อมดเนี่ยมันปั่นป่วนมากๆเลยนะครับก็วิธีได้ปืนก็บอกไปแล้วนะทุกคนก็คือเลเวลเก้านะครับใครสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นปะตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบนะอ่าก็คือความรู้ของผมอ่ะมันระดับยี่สิบเลยนะครับความรู้ทางด้านเวทมนต์นะครับอ่าสำหรับพ่อมดฝึกหัดนะครับมันจะขึ้น begin แค่อันนี้อันเดียวนะทุกคนเนี่ยมันจะมีแค่ begin เนี่ยเฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยทุกคนมีเสียงอะไรไม่ด้วย เย้ วู้ วู้ เฮ้ยมีเปิดเพลงได้ด้วยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็นระบบใหม่หรือเปล่านะครับอ่ามันสามารถเปิดเพลงได้ด้วยเหรอทุกคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ให้ตายเถอะอ่าทุกคนก็สำหรับคนที่รำคาญเพลงนะครับก็แนะนำให้ไปตรงที่เอ่อสมุดนะครับแล้วก็ไปตรงที่ setting นะครับแล้วก็ไปปิดตรง boombox นะครับอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์ทุกคนนะครับก็ปิดไปก่อนนะครับเฮ้ยมันสามารถเปิดเพลงกันได้ด้วยอ่ะอ่านี่ก็จะเป็นอัปเดตที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับมีเลเวลเข้ามามีปืนเข้ามานะครับผมแล้วก็การทำสงครามระหว่างพ่อมดกับแม่มดเริ่มจะปะทุดุเดือดขึ้นมามากขึ้นนะครับผมอ่าเห็นปะอ่ะก็ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเรื่องเวทมนต์เพิ่มขึ้นนะครับเราจะได้ level up เยอะขึ้นนะครับผมอาจจะต้องไปหาเนี่ยเนี่ยวิธีปรุงยาอันนี้มานะครับหกสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อหาความรู้เข้าตัวเรานะครับเลเวลของพ่อมดเราจะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับพ่อมดฝึกหัดทั้งหลายนะครับผมก็ฝึกวิชากันเยอะๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเราจะได้เลเวลมาเยอะขึ้นนะทุกคนอ่าก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการอัปเดตครั้งนี้นะครับเป็นปืนเข้ามาใหม่นะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างเท่เลยนะทุกคนอ่าเราลองปืนถั่วดินะปิดท้ายปิดท้ายด้วยปืนถั่วเฮ้ยมีด้วยปืนถั่วมีด้วยทุกคนเฮ้ยแต่สภาพเราไม่ได้แล้วว่ะทุกคนนี่โอ้โหปืนถั่วทุกคนโคตรเจ๋งนะครับอ่า อ่าทุกคนเท่ไหม มาวินมาวินเราไปกอบกู้อาณาจักรของพวกเรากันเถอะมาวินอ่าเราจะเอาปืนเนี่ยเราไปถล่มเลย <laughs> ทุกคนครับอ่าเท่มากเลยทุกคนอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็พ่อมดและแม่มดฝึกหัดทั้งหลายก็อย่าลืมไปหาวิชาเพิ่มขึ้นนะครับวิชาความรู้ทางด้านเวทมนต์นะครับเราจะได้มีเลเวลเยอะขึ้นนะครับโอเคทุกคนถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับอ้าโอ้ยโอ้ยจะโดนหลบ